นะครับ คุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศที่จะ ก้าวเข้ามาในสู่ของจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เมืองนะฮะบรรยากาศก่อนปีใหม่เมืองเชียงใหม่ครับเริ่มคึกคักแม้ว่าการจำหน่ายอุปกรณ์เล่นน้ำเนี่ยฮะยังขายไม่ดีพอควรนะฮะแต่นักท่องเที่ยวก็ยังเดินทางมาท่องเที่ยวกันเพิ่มมากขึ้นครับ ที่บริเวณกาดวโรรสอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับภายในตลาดก็ได้มีการตกแต่งสถานที่เพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่เมืองครับโดยหลายร้านนะครับได้มีการนำตุงโคมมาจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะตุงไส้หมูครับที่ใช้ประกอบการก่อกองทรายได้ถูกนำมาจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นครับโดยมีผู้มาจับจ่ายซื้อสินค้าสำหรับใช้ในเทศกาลปีใหม่เมืองเพิ่มมากขึ้นครับ
ด้านการซื้อขายปืนฉีดน้ำครับสำหรับการเล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้พ่อค้าแม่ค้าก็คาดหวังว่าจะให้ยอดขายกระเตื้องขึ้นมากว่านี้ โดยขณะนี้ครับบางร้านก็ยังคงขายปืนฉีดน้ำได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น บางร้านบอกว่านำมาวางขายตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ชิ้น แต่จนถึงขณะนี้กลับขายได้เพียง สี่ ชิ้นเท่านั้นครับ
เราไปดูอีกหนึ่งจุดนะฮะคุณผู้ชมครับจุดแลนด์มาร์คของเชียงใหม่นะฮะนั่นก็คือบริเวณข่วงประตูท่าแพ นะครับก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่นะฮะสำหรับการจัดงานประเพณีปีใหม่เมืองนะฮะที่นี่เลยนะครับทั้งวิธีการแสดงครับแล้วก็การเตรียมซุ้มจำหน่ายสินค้าขณะที่วันนี้ครับก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวจีนและก็ชาวยุโรปครับเดินทางมาถ่ายภาพกับประตูท่าแพซึ่งคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะฮะก็จะพำนักอยู่ยาวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ไปจนถึงช่วงเล่นน้ำสงกรานต์ในประเพณีปีใหม่เมืองที่ใกล้จะถึงนี้ครับ ก็อีกประมาณอาทิตย์เดียว
ครับ
นะฮะก็จะถึงละสงกรานต์ปีนี้น่าจะคึกคักเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็อาจจะยังคง ไม่ได้แบบประกาศเล่นอย่างจริงจังมากมายนะฮะในเรื่องของ